สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับน้องหมอนะคะสำหรับรายการ vlog ของเรา ซึ่งตอนนี้ก็เป็น อี พี เท่าไหร่ไม่แน่ใจละน่าจะเป็น อี พี ที่สี่เนาะก็คือวันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ก็วันนี้นะคะน้องหมอเนี่ยจะมาพาทุกท่านนะคะ เดินเที่ยวนะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวรอบเล็กนะคะ ดูที่ว่าหนึ่งรอบเนี่ยเราจะใช้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่ในระยะเวลาทั้งหมด อ่าเท่าไหร่ไม่รู้นะลองมาดูกันแล้วกันโอเค จริงๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยทุกคนทุกคนก็จะเจอกับแน่ เป็นจุดบริการนะคะรถแทรมรถพ่วงของเรานะคะซึ่งสำหรับใครที่แบบไม่สะดวกเดินจริงๆอ่ะอย่างที่บอกในรอบเล็กเนี่ยเรามีบริการทั้งรถพ่วงแล้วก็เอ่อ รถกอล์ฟให้เช่าด้วยนะแต่ว่าจริงๆวันนี้เราอยากเชียร์ทุกคนเดินมากกว่าก็ ลองมาติดตามการเดินของเรากัน นะคะอย่างที่บอกรถแทรมเนี่ยออกทุกทุกห้าถึงสิบนาทีบริการตลอดนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถขึ้นรถแทรมตรงนั้นได้มันจะมีจุดบริการรถ รถพ่วงรถแทรมเนี่ยตลอดเลยนะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ Information Center สำหรับท่านใดที่อยากได้แผนทงแผนที่อะไรเงี้ยก็มาติดต่อตรงนี้ได้ อ่ะไปเดินกันดีกว่า จริงๆนะคะพอ พอผัดถัดถัดจากตรงรถพ่วงนะคะรถรางเราก็จะเดิน ตรงมาเรื่อยๆตรงนี้เลย หลังจากที่เราเดินผ่านตรงอาคารประชาสัมพันธ์ตอนแรกเนาะจุดแรกที่เป็นจุดฟลามิงโก้จุดสตาร์ทของเราตรงตะกี้ เดินมาได้สักประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยเราจะถึงส่วนแสดง แรกและที่เราจะพบกันจริงๆส่วนแสดงตรงนี้เป็นจุดที่เราเคยถ่าย Zoo at Home ไปแล้วด้วยนะคะก็คือเกาะชะนีนั่นเอง นะคะก็จะเรียงกันไปเลยเดี๋ยวจะพา ไปทักทายนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะตะกี้มันเป็นจุดสตาร์ทใช่ไหมของรถมีรถแทรมรถพ่วงบริการอ่ะ ไอ สำหรับท่านใดที่แบบมีผู้สูงอายุหรือแบบไม่สะดวกที่จะเดินอ่ะเราก็จะมีจุดที่แบบเป็นจุดบริการรถ คล้ายๆกับรถกอล์ฟอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมี จอดอยู่นะคะสามารถติดต่อสอบถามค่าบริการตรงนี้เพิ่มเติม ได้นะ นี่ นี่ก็จะเป็น รถกอล์ฟนะคะสำหรับท่านไหนที่อยาก ใช้รถกอล์ฟนะคะก็สามารถมาได้ นี่นะคะจุดแรกเกาะชะนี ฮัลโหล สำหรับชะนีตัวแรกที่เราเจอค่ะก็เป็นชะนีผมมงกุฎค่ะ เคยออก Zoo at Home มาแล้วน้องคนนี้ออกบ่อยออกบ่อยอยู่ ก็เกาะชะนีตรงนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เกาะเนาะก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นเกาะของหัวมงกุฎนะคะมีชะนีหัวมงกุฎอยู่ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเกาะของน้องชะนีมือขาว คือ จะบอกว่าเราไม่รู้ในกล้องอะเห็นไหมแต่ตรงนี้เราเห็นชัดเลย <laughs> น้องนอนอยู่ เซฮัลโหลน้องหน่อยดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล น้องไม่สนใจอะ <laughs> ชะนีมือขาวจะอยู่เกาะนี้นะคะ คือเป็นช่วงแบบนอน น้องแบบล้มล้างทฤษฎีต้องอยู่ canopy level มากเลยลูก <laughs> น้องบอกน้องอยากอาบแดด <laughs> น้องอยากนอนนะคะ ก็ถัดจากมือขาวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เกาะที่มีเซียมังอยู่นะคะ เซียมังอยู่บนนู้นนะคะชะนีตัวที่ใหญ่ที่สุดเสียงร้องดังกังวานได้ถึง ห้าหก กิโลเมตรนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ชะนีเซียมังหรือว่าชะนีดำใหญ่นี่แล้วก็มีป้ายข้อมูล สำหรับเด็กๆที่ชอบอ่านป้ายนะคะ หรือใครที่ชอบอ่านป้าย เนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านป้ายในสวนสัตว์เหมือนกัน เพราะว่าป้ายข้อมูลในสวนสัตว์นะจะบอกเรื่องของ ไบโอโลจีคร่าวๆนะคะ แบบรูปลักษณ์ต่างๆ แล้วมันก็ทำให้ดูแบบน่ารักคุกคิกอะเด็กน่าจะชอบ อย่างที่บอกว่าสวนสัตว์อะนอกจากจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ยังเป็นที่ที่แบบเสริมสร้างความรู้ได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชะนีแก้มขาว แก้มขาวเป็นชะนีที่ไม่ได้เจอในบ้านเรานะ แต่ก็เป็น ชะนีอีก สายพันธุ์หนึ่งที่ค่อนข้างแบบหายาก กลุ่มเมมัสคัสเนี่ยหายากจริงๆเนี่ยแก้มขาว เดินมาเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยเมตรทุกคน เห็นไหม อันนี้คือเดินแบบเออระเหยด้วยนะ จริงๆข้างๆเนี่ยก็จะมีกรีนอีกัวน่า แสดงอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ไปทักทายน้องหน่อยดีกว่า ไหนๆก็เดินมาละ นี่ให้ดูชัดๆนะคะ Golf cart ticket นะคะ รถกอล์ฟจะอยู่ตรงนี้สำหรับ ท่านใดที่อยากต้องการซื้อนะคะ ตัวรถกอล์ฟจะอยู่ บริเวณตรงนั้น อ่ะ green iguana น้องอยู่ไหนกันอะ อ๋ออ๋อเราเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนั้น เออ โอเค ไปต่อ จริงๆเดินในสวนนะคะไม่ยากเลย เพราะว่าปกติก็จะมีคล้ายๆกับป้ายบอกทางอยู่นะคะ ว่าตรงไปตรงไหนเจออะไรยังไงบ้างนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามาทางเนี้ยเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะคะ เราก็จะไปเจอกับฮิปโปเก้งยีราฟ meerkat นะคะ เป็นโซนแอฟริกานะคะ ตรงหรือทางเลี้ยวซ้ายก็อาจจะไปเจอกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มสัตว์โชว์ หรือไม่ก็เนี่ยตรงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือไปดูเพนกวินนะคะ แล้วก็มี สวนสัตว์เด็กนะคะ หรือ Zoo Kids Zone นี่นะคะถึงแล้ว Zoo Kids Zone จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเพนกวินกัน นี่นะคะเพนกวิน Exhibition อ่า เนี่ยถ้าวางแผนรอบการเดินดีๆนะทุกคนเห็นไหมมันจะมีพาเวทเพนกวินอยู่นะคะเป็นช่วงนะวันธรรมดา เวลานี้เวลานี้ แล้วก็นี้วันหยุดวันหยุดนี่นี่นี่เฮ้ยก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ถึงเวลาอยู่ อ่ะไปล้างมือหน่อย เราอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะเราต้องล้างมือทำความสะอาด ไอ้ทำไมกวินไม่เห็นมาทักทายเราบ้างเลย วิ่งไงมาแล้วหนึ่งตัว เอาหายไป โอ้โอเคโอเคโอเค ไปต่อเถอะทุกคน สำหรับเพนกวินที่จัดแสดงที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเป็นเพนกวินฮัมโบนะฮัมโบเพนกวินก็คือเป็นเพนกวินที่แบบ ไม่ได้อยู่ ในอากาศที่ค่อนข้าง หนาวจริงๆเพนกวินมีหลายประเภทนะคะบางตัวแบบต้องอยู่อากาศเย็นมากๆแต่ว่าอย่างโซนฮัมโบเพนกวินเนี่ยจะเป็นเพนกวินที่แบบเขาจะอยู่โซนเขตร้อนหน่อยๆนะคะเขตอบอุ่นแล้วกัน เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันเป็น world ของ Zoo Kids Zone มันไม่ได้มีแค่เพนกวินกับเก้งนะมันยังมีสัตว์อื่นๆอีกนะคะ มากมายก็จะมี ตัวที่เราเคยถ่าย Zoo at Home ไปแล้วก็คือ ไอ้เจ้าหนูยักษ์คาปิบาร่าแหละ แวะมาดูคาปิบาร่ากันหน่อยดีกว่าเฮ้เด ยังไม่ออกจาก Zoo Kids Zone นะเนี่ย หนูยักษ์คาปิบาร่านะคะเคยเป็นดาราใน Zoo at Home ของเรามาแล้วบริเวณโค้งเนี้ยค่ะมันมีทางเดินไปได้หลายทางมาก ถ้าไปตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นบ่อฮิปโปใหญ่ๆเป็นทางเลาะ ซึ่งก็ เลาะเดินเล่นได้สวยงามมากน่าจะใช้เวลาอีกประมาณนึงเลย แต่เราจะไปตามถนนเมนดีกว่าเนาะเข้าใจง่ายๆพาเที่ยวถนนเมนละกัน
Okay.
เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปน้องหมอคลิปนี้นะคะให้บวกเวลาเพิ่มไปได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยถ้าจะเดินแบบ เดินไปเลอะไปเรื่อยอีกเดี๋ยววันหลังอาจจะพาเดินขนาดนั้นละกันเนาะพอเราเดินตามถนนเมนมานะคะ ที่ระยะตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดร้อยเมตรอ่าเราจะเจอทางแยกนะคะแยกตรงนี้ซึ่งถ้าเรายังตามถนนสายหลักไปทางเนี้ย เราจะไปเจอ ฮิปโปต่อนะคะแต่ว่าสำหรับท่านใดนะคะที่อาจจะแวะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้จะเป็น shortcut เล็กๆนะคะไปยัง ที่แสดงโชว์ความสามารถสัตว์แล้วก็อาคารสัตว์เลื้อยคลาน นะคะก็สามารถไปทางนี้ได้แต่วันนี้เดี๋ยวน้องหมอพาไปทางถนนเมนก่อนละกันไปดูฮิปโปก่อน
Okay.
แล้วก็ข้างๆฮิปโปอะค่ะก็จะมีเก้ง เก้งธรรมดานะคะเก้งแดง ฮาดอ นี่เราก็มาถึง ฮิปโปแล้ว นี่ คนนี้นะคะก็คือคุณแม่มะลินั่นเอง ฮิปโปที่อายุ ยืนที่สุดนะคะในประเทศไทยนะคะตอนแรกมะลิอยู่บ่อนี้ อยู่บ่อนี้ตอนนี้ย้ายมาอยู่ย้ายมาอยู่บ่อนี้แล้วนะ คุณยายย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แต่เดิมคุณแม่มารีค่ะอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตเนาะแล้วก็ตอนนี้ได้ ย้ายมาอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเป็นดาราประจำที่นี่เลยฮิปโปอายุยืน ก็จะเป็นครอบครัวฮิปโปหมดเลยนะคะ นี่ก็คือ พี่ถั่ว ใช่ไหมพี่ถั่วพี่ถั่วแดงนะคะเป็นหลาน ของแม่มารีถัดจาก งาฮิปโปนะคะก็จะเป็น ปิกมี่ มาเจอเซเลบหน่อยว่ะ โลตุน ตุน หมูตุน ตุนไม่สนใจเลยเลยอ่ะ ก็มาช่วงตุ่นกำลังกินข้าวนะคะตุ่นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อ้วน อ้วนคุยกันหน่อยดิ <laughs> อ้วนไม่สนใจอ่ะ น้องตุ่นของเราได้ขวบกว่าๆละ ข้างๆฮิปโปนะคะนี่ตรงนี้นะคะเป็นหมีขอนะ หมีขอหรือบินตุลง หมีที่ไม่ใช่หมี จริงๆแล้วหมีขออยู่ในกลุ่ม Viverridae นะคะหรือกลุ่มชะมดเป็นพวกชะมดอีเห็นนะคะ มากกว่าเนาะแต่ว่าเขาแค่มีรูปร่างคล้ายหมีนั่นเอง ดูสิดูหางดิ หางทรงพลังมากหางใหญ่มาก นะคะ แท้แด <laughs> ทำไมคนนี้แบบ ทำไมคนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างอะครับ คนนี้อยากคุยด้วยเหรอครับ <laughs> ทำไม ทำไมน้องลงมาอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็ถัดจากฮิปโปนะคะ ทาดาเฮ้ย ครบแล้ว ครบหนึ่งกิโลแล้ว นี่นะคะเราก็มาถึงแอฟริกาโซนกันแล้วนะคะแอฟริกาโซนค่อนข้างเป็นโซนที่ใหญ่แล้วก็มีสัตว์อยู่หลากหลายมากมายมากเลยไม่ว่าจะเป็นยีราฟนะคะ waterbuck นะคะ นกกระจอกเทศนะคะ gemsbok oryx นะคะ มีอะไรแกนกกระเรียนหงอนผู้ มีไนอาล่า มี wildebeest นะคะคือที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมีสัตว์โซนแอฟริกาเนี่ยเยอะมากๆมากๆเลย เราว่าเราน่าจะได้ทำ zooathome อีกหลาย อี พี เลยแหละตรงเนี้ยเรายังทำไม่ครบเลยแหละอืม ก็ข้างๆข้างๆโซนนี้นะคะบอก meerkat อยู่ฝั่งนี้นะคะน้องก็เป็นจอมขุดนี่ นอนอาบแดดอยู่ ไม่รู้ทุกคนเห็นกันไหมอะเดี๋ยวลองขยับ น้องนอนอยู่พวกนี้จะเป็นจอมขุดนะคะชอบขุดชอบมุดท่อนะคะ ลักษณะส่วนแสดงก็จะแบบอิงให้เหมือนกับตาม อ่าพื้นที่ที่อยู่ของเขา หลังจากที่เราเดินกันมาเรื่อยๆนะ จาก ถัดฮิปโปมาจนถึงแอฟริกาโซนเนี่ย มันจะมีทางแยกเล็กๆ นี่เราจะพาเดินไป ซึ่งมันจะสามารถเข้าไปดู สิงโตขาวได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวน้องหมอจะพาไปนะคะ คือก่อนที่เราจะตรงไปตามถนนเมนเนี่ย มันจะมีทางแยกทางขวามือนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไป ดูสิงโตขาวนะคะ เข้าไปถ่ายรูปใกล้ชิดกับสิงโตขาวได้นะคะ นี่ตรงนี้แอฟริกา ซาวาน่านะคะ เป็นป้ายนี้นะ เดินตรงเข้าไปเลย ไป พอเดินตรงเข้ามาตรงนี้เราเราจะเจอกับนี่ครอบครัว ม้าลายนะคะ ก่อนนะคะ เป็น Burchell Zebra นะคะ น้องก็กำลัง enjoy eating อยู่เลย ว่าไง เฮ้ยนางจำเราไม่ได้เว้ย จริงๆตอนแรกอะคิดว่าบ้านเนี้ยจะตื่นเราเพราะเราใส่เสื้อตัวนี้มา วันนี้นางไม่ตื่น สงสัยเราปลอมตัวเนียนอยู่ ถ่ายรูปซะหน่อย ดีใจ คือไม่คิดว่าจะสามารถใส่สครับมาอยู่กับม้าลายได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อีกที่หนึ่งนะคะ โอ้ย น้องหายไปไหนอะ น้องหลับอยู่ น้องไม่คุยกับเรา มีสิงโตขาวอยู่ แต่ว่า นอนอยู่ตัวเดียว ไม่รู้ตัวอื่นไปไหน ก็คือตรงเนี้ย นะคะ จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปเล่นกับน้องได้เป็นอีกจุด point หนึ่งที่ คนชอบมาเซลฟี่กันเนาะ นี่ อย่างที่บอกนะคะ แอฟริกาโซนี่อันนี้คือไนอาร่า ไนอาร่าก็เป็นแอนทิโลปนะคะ มีแอนทิโลปอีกตัวหนึ่ง ที่เขาเขียวมีแอนทิโลปหลายตัวเลย มี blackbuck ด้วย blackbuck อยู่นู่น อันนี้ไนอาร่า อันนั้น wildebeest นะคะ ลิงไม่เกี่ยว <laughs> ทุกคนอย่างที่บอกเนาะ เราเวลาเราเดินอะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ทุกคนเก็บขนมเนาะของกินอะไรอย่างเงี้ยให้มิดชิดนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าในสวนเราเนี่ยมันมีลิงธรรมชาติอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้ว น้องค่อนข้างดื้อแบบดื้อมาก ดื้อแบบดื้อจริงๆนะคะ น้องจะแย่งขนมของกินมา เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนนะคะ ที่มาเที่ยวที่เดินเที่ยวอะไรเงี้ยพยายามเก็บพวกขนมของกินอะไรอย่างเงี้ยให้ให้อยู่ในกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วกันเพราะบางทีน้องมาแย่งถึงมือเลย แล้วก็พยายามเนาะอย่าแกล้งอย่าแหย่ลิงนะคะ หรือว่าอย่าแบบไปจ้องหน้ามันอะไรมันพวกนี้เขาจะคิดว่าเราจู่โจมเขาทำลายเขาเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ หลายๆอย่างเวลาโดนลิงกัดอะไรเงี้ยมันอันตรายในเรื่องของโรคสัตว์ติดคนอะไรอย่างนี้ด้วย ระวังเราป้องกันไว้ดีกว่า อ่ะหลังจากที่เราออกมาจากตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนเดินไป ดู ตัวอื่นๆกัน ตามถนนเส้นหลักเหมือนเดิม เดี๋ยวจะมีนี่ ที่ปั่นจักรยานนาวาอยู่ข้างๆนี้ด้วยนะคะ แต่จะบอกว่ามันมีทางเชื่อมกับฮิปโปด้วยนะ อย่างที่บอกตอนแรกไงว่ามันมีทางเชื่อมเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย คือถ้าเดินเล่นน่ะ เพลินมาก แต่จริงๆการเดินอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับ ว่าเรามากับใครที่ไหนยังไงด้วยนะสมมุติถ้าเรามีผู้สูงอายุหรือมีเด็กเล็กมาด้วยอ่ะน้องหมอก็มองว่าถ้าเราเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโอเคกว่ากับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบออกกำลังกายไหวเดินไหวอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เชียร์ให้เดินนะคะ
Okay.
อ่ะ นี่คือ Rhino ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินเส้นในเนาะแต่ถ้าเราเดินตามเส้นนอกมาก็ได้แต่มันจะเป็นทางรถวิ่งไงนี่ไหมแล้วก็จะมีโซนมาดากัสการ์เพราะว่า ตรงกันข้ามนะคะจะเป็น เกาะลีเมอร์ซึ่งจะมี ringtail lemur อยู่แต่ว่าตอนนี้ส่วนแสดง ringtail lemur ปิดอยู่เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแรดขาวกันนะคะ โอเค เข้าไปดูแรดขาวดีกว่า ตรงนี้นะคะเรามีสมาชิกแรดขาวทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เฮ้เด ก็น้องก็กำลัง enjoy การกินอยู่นะคะ ซูดี้ ว่าไงซูดี้ เฮ้เด ซูดี้ไม่สนใจเราเลย ของเราเป็น Southern White Rhino นะคะหรือว่าแรดขาวใต้นะคะก็เคยทำ Zoo at Home ไปแล้วด้วยเลยเนาะก็เป็นคือถึงแม้ว่าประชากรของ Southern White Rhino เนี่ยยังเหลือค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าก็ก็ถือว่าแบบน้อยน้อยลงมากน้อยลงมากทุกวัน จำได้ไหมไว้ ไว้ที่แบบมันกระด้ากระดิ้นดิ้นมาจากคำว่า white นะคะ เอ้ย กินกินกินนะคะ แรดขาวใต้นะคะ Southern White Rhino ตอนนี้นะคะทุกคนเราจะมาอัปเดตการเดินของเรากันว่าเราเดินมาถึงตรงไหนยังไงแล้วนะคะ นี่ ตอนแรกนะคะจุดเริ่มต้นนะคะเราอยู่ตรงนี้ ฟลามิงโก้จุดเปิดนะคะเราเดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงนี้แล้วนะเห็นไหมเราเดินตามถนน main เนาะและอย่างที่บอกมันมีซอยเล็กซอยน้อยเต็มไปหมดอ่ะ เนี่ย เรามาดูกันว่าตอนนี้เราใช้เวลาเวลาไปเท่าไหร่ เราเดินไปประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะใช้เวลาไปสามสิบหกนาที ก็ได้ได้อยู่นะเดินเรื่อยๆชิวๆ
เวรสัตว์ป่าผู้อาศัยอยู่ในธรรมชาติค่ะ
เจอกับ
และ
ฟลามิงโก้อีกแล้ว
ตกหล่นหรือหล่นหายในสวนแดงขอให้นักท่องเที่ยวแจ้งกับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ทางสวนสัตว์ไม่อนุญาต
เป็นท่าพักเขานะคะ ของที่นี่จะเป็น Greater Flamingo นะเป็นฟลามิงโก้ใหญ่
ค่ะ
เดินต่อกันดีกว่า ภารกิจของเรายังไม่จบสิ้น เนี่ยถ้าสังเกตอะมันจะมีแบบเป็นคล้ายๆกับป้ายอะป้ายเหมือนคล้ายๆ tram stop เนี่ย tram station อยู่ก็คือ รถพ่วงของเราอะค่ะที่มีขับเนี่ยออกทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีเลยเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อยขึ้นมาจริงๆก็แวะขึ้นรถพ่วงก็ได้นี่จุด tram station ของบริเวณนี้จะอยู่ตรงนี้นะ นะคะแล้วก็เนี่ยน้องหมอจะพาทุกคนมาดูทุกคนเห็นไหมพอเดินมาถึงจุดเนี่ยมีทางแยกนะเนี่ยคือถนน main แต่จริงๆอ่ะมันจะมีทางเล็กๆอีกหนึ่งทางอยู่ข้างหลังนะคะ จะมีป้ายอยู่นี่เห็นไหมมีซ่อนอยู่มันก็คือบ่อหมีอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราจะไปดูหมีกันอ่ะ แล้วก็อย่าลืมพกน้ำมาทานด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าแดดร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวออกกำลังกายไปเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวอาจจะแบบเสียเหงื่อเสียน้ำมากๆเนาะอาจจะเหมือนแบบ ถ้าใครที่แบบสุขภาพอาจไม่แข็งแรงเท่าไหร่อาจจะแบบไม่ค่อยดีเนาะอย่าลืมทานน้ำเยอะๆนะคะพกน้ำมาด้วยเรื่องของห้องน้ำห้องท่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามีบริการตลอดทางค่ะ นี่นะคะ จุดแรก เห็นสัญลักษณ์ไหมนะคะ ตรงนี้จะเป็น บ่อหมีนะคะ ซึ่งบ่อแรกนะคะจะเป็นบ่อของหมีควายนะคะ เป็นหมีสองชนิดที่พบได้ในบ้านเรานะคะหมีแบบเป็นหมีจริงๆนะ เนี่ยถ้าใครดูZOO at Home ทุกคนจะจำได้นะคะ นะคะ น้อง น้องหมีควายนะคะ ตอนนี้น้องซ่อนตัวอยู่ หนึ่งตัวหนึ่งตัวซ่อนอยู่โขดหินข้างหลัง <laughs> คิดว่าเราไม่เห็นเหรอ แต่อีกสองนี่ไม่รู้หายไปไหน ไม่รู้ซ่อนอยู่มุมไหนหาไม่เจอ นะคะ บ่อหมีอันยิ่งใหญ่ ถัดจากบ่อหมีควายก็จะมี หมีหมา อยู่ตรงนี้ นี่ หมีหมาก็ซ่อนอะ ตายละน้องซ่อนเราอะ หาไม่เจอ แล้วก็นอกจากจะมีหมีควายกับหมีหมานะคะ ก็ยังมี คนที่บอกว่าเหมือนหมีแต่จริงๆไม่ใช่หมีนะคะนี่ก็คือ หมีขอนะคะ อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ลองไปดูกันว่าน้องอยู่ไหม จริงๆในบ่อเนี้ยไม่ได้มีแต่หมีขอนะ มีนากด้วย เป็นสมาชิกในอันดับสัตว์กินเนื้อเหมือนกัน น้องนาก น้องนาก นี่ ว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่ เห็นไหม ตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้น นากเล็กๆกัน
มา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 
โอ้ควาย หามีขอไม่เจอเจอนากแทนนะคะ แท้แด
ทยอยให้กินให้กินเยอะมันไม่ได้มันหิวจัด
<laughs> อย่าทะเลาะกันสิ
มา
ไปว่ายน้ำกินไปไปกินบนต้นไม้มากินน้ำ
เดี๋ยวไปตูนอยู่ตรงนี้เออใช่ใช่
เร็ว
ตรงนี้มันท้องตัวเมียมันท้อง
อ๋อตอนเมียท้องอยู่เหรอ
นี่ใช่ ดูท้องใหญ่แล้วน่ะ ตัวเมีย
อ๋อ
ท้องใหญ่แล้ว วิ่งไม่ค่อยทันตัวผู้ตัวผู้มันเร็ว
<laughs> ตรงนี้มีสองตัวเนาะ
มีสองตัว ตัวเมียมันท้องแล้ว
อืม
ท้องกันก่อน
ตัวแสบอยู่ตรงนู้นนะคะ
ตอนนั้นมันมันผสมพันธุ์กันในน้ำ
อืมค่ะ
ได้ครึ่งเดือนแล้ว
โอเค
ใช่เนี่ยท้องก่อนดูเวลามันเดินอ่ะท้องใหญ่เลยอ่ะตัวเมีย
อืม enjoy การกินปลากันอยู่ นี่ก็แวะทักทายพี่ keeper แถวนี้ด้วยนะคะ เดินกันต่อ นี่นะคะ ตัวแสบของเรา เราจะไม่ไปยุ่งกับ ไม่ไปยุ่งกับพี่ๆเขานะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการสบตาหรือเข้าไปเล่นเข้าไปอะไร แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าพยายามเก็บของกินขนมอะไรอย่างเงี้ยของขบเคี้ยวนะคะ อย่าถือเดินกินไปมาเนาะ เพราะว่า พี่ๆเขาพร้อมจะลุยกับเราตลอดเวลา แล้วก็เนี่ยค่ะ พอเราเดิน มาถึงตรงเนี้ย มันก็จะเจอเส้นที่เรา เส้นที่มันตัดมาจากที่แบบแยกนั้นอยู่ดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเดินมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้น แวะเข้ามาดูหมีหน่อยก็ได้ นิดนึง
Okay.
แวะเข้ามาข้างใน มีน้องหมีอ้วงๆนั่งอยู่ นะคะ กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนนี้ได้ประมาณเกือบสองกิโลละ ซึ่งพอเราเดินขึ้นมาตรงโซนข้างบนเนี่ย เราจะไปเจอกับ สิงโตขาวนะคะ น้องชมพู นะคะ แล้วก็ไปเจอกับ Spotted Hyena นะคะ แล้วก็มี น้ององุ่นเมลอน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู top view นะคะ ของแอฟริกาโซนเหมือนกัน ถ้าทุกคนตามข่าวในเพจทุกคนจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าแบบ เมื่อวันที่หนึ่งมกราที่ผ่านมานะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมี baby สมาชิกใหม่นะคะ จากคุณแม่โบ ของเรา แต่ไม่รู้ว่าจากมุมนี้จะเห็นน้องไหม นะ อันนี้แม่โบนะคะ แม่โบสวัสดีค่ะ สมาชิกบ้านยีราฟของเรา ฮัลโหลว่าไงพักพวก ว่าไงพักพวก จริงๆเรามีแบบ baby เกิดใหม่ มี baby เกิดใหม่อยู่อ่ะทุกคน แต่แบบน้องน้องซ่อน ซ่อนกล้องนะคะอุ้ยนี่ไงเดินมาแล้ว ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม เราพยายามจะถ่ายให้ทุกคนเห็นน่ะ จะบอกว่า กรงนกใหญ่อ่ะทุกคน ถ้าเกิดเดินจริงๆอ่ะ น้องหมอว่าน่าจะต้องบวกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ หรือตรงนู้น แต่กรงนกใหญ่นี่ค่ะ ทุกคนเห็นโดมข้างหลังนั่นไหม มันมีโดมอยู่ข้างหลัง ซึ่งแบบ ต้องใช้เวลา น้องบอกว่าน่าจะชั่วโมงอ่ะ ถ้าเข้าไปเดินอยู่ในนั้นอ่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะไปถึงส่วนแสดง ช้างเอเชีย วิ่งขึ้นเนินดีกว่า